อายุ 11 ปี ผมเชิญเข้ารายการตรงไปตรงมากับการุณสายงามในช่อง ASTV News 1 หลายครั้ง ในหนังสือ ตรงไปตรงมา ที่เขียนก็มีรายงานเกี่ยวกับเรื่องน้องจูนเข้ารายการและความคิดเห็นของน้องจูนอยู่ในหนังสือตรงไปตรงมาอยู่ด้วย เอาถามน้องจูนถ้าอย่างนั้น วันนี้ลุงการุณอนุญาตให้น้องจูนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์1 นาทีโอ้10 นาทีก็แล้วกัน สมมติว่าให้น้องจูนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ อยากให้น้องจูนคิดเรื่องที่จะสั่งราชการในฐานะผู้ว่าราชการบุรีรัมย์สัก3 เรื่อง 3 เรื่อง เอาเรื่องใหญ่ๆนะลูกนะ ตั้งสติให้ดีคิดให้ดีก่อน ผมเคยพาน้องจูนเข้ารายการตรงไปตรงมา ทดลองให้น้องจูนเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้ว น้องจูนสั่งราชการเรื่องนายกรัฐมนตรีไม่ต่ำกว่า5 เรื่องใหญ่ๆไม่ว่าจะกรณีเรื่องสนามบินสุวรรณภูมิ กรณีเรื่อง CTX การเปิดสนามบินสุวรรณภูมิต้องทำอย่างไร กรณีเรื่องการปราบทุจริต กรณีเรื่องที่ดินรัชดา กรณีเรื่องกล้ายางพารา กรณีเรื่องโอ้หลายเรื่องนะลูกนะวันนั้นเอาละ แต่วันนี้นะครับพี่น้องครับ ผมจะทดสอบให้น้องจูนเนี่ยลองเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ใครเห็นด้วยปรบมือพวกเรา อ้าวฝ่ายกองเชียร์ตอนนี้ ลองดูว่าถ้าน้องจูนเป็นผู้ว่าราชการบุรีรัมย์เนี่ยนะ มีอำนาจ CEO ของผู้ว่าบุรีรัมย์ น้องจูนจะสั่งเรื่องใหญ่ๆสำคัญสำคัญสัก3 เรื่องมีเรื่องอะไรบ้าง ตั้งหลักนะลูกนะ คิดได้ยัง
เขียนได้แล้ว
คิดได้ยังลูก แน่ใจนะ ได้กี่เรื่อง
ได้สอง
ได้2 เรื่องอะลูก ทำไมได้แค่2 เรื่องเราเอาคิดอีกนิดนึงคิดเอาให้เวลาอีกนิดนึง อยากจะฟังเรื่องที่1ก่อนไหมถ้าอย่างนั้นเผื่อคิดเรื่องที่3ด้วย ลองดูไหม ทดลองไหมครับ น้องจูนลองสั่งเรื่องที่1ซิจะสั่งให้ทำอะไรบ้างในบุรีรัมย์
เรื่องคุณยายสำเนียง ออกมาแล้วว่าเป็นของประชาชนจริงๆเนี่ย ถ้าเขาจะไปไล่จับอยู่อีกสั่งปลดตำรวจเลยอ่ะ
เอาปรบมือให้ผู้ว่ารักษาการหนึ่งเรื่องเรื่องที่หนึ่ง ปลดตำรวจเลยนะถ้าตำรวจไปจับกรณีนี้เพราะศาลฎีกามีคำพิพากษาให้แล้วนี่ ช้าๆลูกช้าๆเอาเรื่องใหญ่ๆ เอาเรื่องที่สองหรือว่าเรื่อง
เรื่องที่สอง ก็ ที่ เขาไปสั่งเกี่ยวกับพวกเรื่องที่กรรมสิทธิ์ ของ ราชการอ่ะที่เมื่อกี้ที่เกี่ยวกับตระกูลชิดชอบอ่ะ ที่ ถ้าเขาทำอย่างนี้เขาทำไม่
เห็นไหมนี่เรื่อง
แล้วเราต้องทำยังไงเราต้องจัดการ
อันนี้เรื่องที่สองนะลูกนะ ให้สักเรื่องหนึ่งถ้าลูกถ้าน้องจูนเป็นหัวหน้าตำรวจบุรีรัมย์เลย มีอำนาจ สั่งคน จะจับเรื่องอะไรเรื่องแรกสัก
ก็เรื่องกรรมสิทธิ์ไอ้ตรง การรถไฟเนี่ย
จับเรื่องที่ดินกรรมสิทธิ์การรถไฟ นะ